ป้าดอย่าอย่าเยื่องใส่หน้ากล้องลูกมันสะท้อน
แล่นไปพูด แล้วมาพี่แป๊บเดียวหนึ่ง
ป้าดโถเบิ่งเบิ่งซาซาดูเบิ่งสิเบิ่งเกิบดิเบิ่ง ป้าดคือมาค้ำหูแท้ใส่เกิบบูท
ขนาดบอก
เออ ได้ไผ่โคมได้ไม้กระต้องอัน
เขาได้พ่อไหม
ตักแมงขนุนอย่าเยื่องมา
เขาได้พ่อไหม
ป้าลุงเจ้าสีเหลือมตา โอ้มันหูจักความแหละเด้อหาอยู่หากินแล้วบัดนี้ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ขูสู่คนสบายดีตอนค่ำพี่น้อง โอ้โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็สิพากันไปหาเยื้องแมงขนุนอุ้ยบ่เห็นหู นี่อุปกรณ์ของเฮาก็คือแบกไม้ได้ไผ่โคมเนาะ มันบ่ได้มีอีหยังยากไปหาเช้าเอา มามื้อนี้ก็สิมีอีแม่ปาลี น้องจ่อยสวอน สาววัน แล้วก็เอื้อร้อย เบาอ้อยเนาะ
คือกระดอกกระดิ
ใส่บ่บ่อย่าอย่าเยื้องมากเออยังบอกว่าแปะใส่มือลูก เออเอาลงต่ำๆของเสร็จแล้วพอไผ่โคมมันเหลื่อม
มันอยู่ต่ำๆเขาเห็นก่อนเขาตาดีกับปลารุ่น
ปอดโถเออโอเคใส่แนวใส่เด้
อันนั้นปลาลี่สิเอานะ ปลาลี่สิไม่ยากนะ
โอ้ยจะค่อยกินยากขึ้น
เขายังได้ก่อนเด้
ให้เราเอาเนี่ยเออผูกมันหาวขนาด อืม
นั่นเราเขย่าเราได้ช่องโต
อืม ผู
เยี่ยมหาจังเลยกับโบเห็นนะฮะ
ผู หูจักหาอยู่หากินละเด้อกำลังหาวซ้ำนี่ เบิ่ง แมงขี้ไห่พี่น้องเป็นโคมเป็นโคมอยู่เห็นบ่ มีแต่แมงขี้ไห่ผูปอด กำปั้มอยู่ตามต้นติ้วนี่หลายๆ นี่ หลายๆนี่เด้ อืม เด้ มันอยู่ในอุ้ยแม่ แม่ขนุนน้อย
ใจเอาเว้น
อืม
ไปโคมใหม่อีกแล้วออกโคมใหม่อีก บัดเอาโคมมาเศร้าลีขึ้นบ่ได้มีเลยจ้ะ
นี่แมง แมงขนุนน้อยทุกคนนี่ เห็นยังอยู่บ่
บ่แม่นหอบกกคลีแล้วบ่ปะลี ผู้ลาตาสวดหอบกกคลีแล้ว
หอดแล้วหาวด่องๆเลย แม่มันสีขาวอยู่นี่
อืมมันกันแย่เข้าไปเออ
เด้ทุกคนเขาแล้ว ตัวหนึ่ง นี่
คุณเขาคงเขาเหลี่ยมตัวนอน
ได้แมงขนุน นั่นเด้ได้แล้วมันมัน นี่ทุกคนเห็นบ่ แมงขนุนจ้า อันนี้ขนุนใหญ่ แป๊บแป๊บ มันดิ มันบริยากได้เสามันก็กระโหลกลงหลดนะคะเนาะ ไป อันนี้นะสาวจ้า สะพวนเพิ่นกำลังแย่เห็นบ่ กลางคืนนะมันจะขึ้นมาอยู่ต้นไม้เด้อทุกคน นี่นี่นี่
นอนใหญ่
อุ้ยนี่ ตกพื้น กล้องนี่ก็โอ้ สิไดตีกันแหละนี่ ไฟหุ่งอยู่แถวป่าในมุมไฟมุมมัน พวกคนใส่อันนะ
มันก็ได้กะ
โอ้ผมให้ได้พอสิบโตเด้อ ไปยังยัง มันกลางคืนแล้วมันถ่ายลำบาก มันลำบากบนแบบเราต้องใส่อันนี้แง่ขั้นไปเศร้ากับอีแม่ค่ะก็บ่ลำบากปานใดเด้ แต่ว่าอันนี้ซ่อนก็ต้องต้องหานำเด้ คันคันตั้งมาถ่ายอีแม่กันนี่เด้แม่อีแม่กายโอ้โห โอ้โหเด้ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ มันห่างกะออกเดี๋ยวนี้บ่ทันได้แก่ปานใดเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้สิเป็นต้นเต้าเด้อทุกคนมันสิมักอยู่ตามต้นเต้าต้นติ้วเนาะ ต้นเปื่อย ไม่ใช่แหละตัวนั้นนะ นี่เด้ เห็น ป้อนใส่มันมันก็ลงในนี่โดดเห็นปะ นี่ทุกคน เวลาแหย่มันได้หลายๆแล้วเราก็จะสิจกเอาเนาะ บางคนกะ จกเลยก็ได้ มันสิบินไปเบิดอู้ นี่ดิ โอ้ แมงจีนูนเด้อจ้า มันยังแมงขนุนใหญ่ ใหญ่หน่อยเอาเบิดมื้อนี้ค่ะเนาะ อันนี้ต้นเต้าอยู่ตามต้นเต้า โอ้ บ่เห็นหงเด้อ เบิ่งหน้าโทรศัพท์เบิ่งไฟโคมเบิ่งแมงขนุนแล้วโง่มาเบิ่งโทรศัพท์อีกแบบว่ามันหงมันแสงมันต่างกันแล้ว บ่เห็นหงป้อโทเบิ่งบินวังวัง แม่มันมาตอมไฟ กดไฟลงดีกว่า
โอ้มีแต่ปิ่นไฟลูก
เห็นไหม อืม บ่อยากโฟกัสโฟกัสเด้ นี่ คอยให้ใส่กระป๋อง เดี๋ยวเวลาจบ เอามือแปะใส่มันก็หล่นหลด อืม บางตัวก็อยู่ต่ำๆอยู่ต่ำก็จับเลยจ้ะ แล้วก็สิมีแมงขนูนอันนี้ทุกคน เป็นแมงขนูนม่นเนาะอันนี้สิเป็นไส้กลาง มีตัวน้อยแล้วก็สิมีตัวกลาง นี่อันนี้สิเป็น ไส้กลางเนาะมันสิใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มีน้อยใหญ่แล้วก็กลางแมงขนุนค่ะเยืองกับเยืองลงไปถ่ายจักเทื่อ นี่เด้กระลอกใช่ไหมเรียบร้อย ได้ลายโตะแล้วได้ทุกคนไปถ่ายค่ะแต่อยากเยือง
ขนาดจะปากกว้างเลย
เขาอีแม่นะปากกวางเลยเราเสาเอาแมงขนุนหน่อย โอ้ ก็มีเลยล่ะเพิ่งเห็นว่าบินงวังงวังอยู่นะ
โอ้ยลงก่อนละ จะเอาคือเก่ามัน
ปาดแม่เยืองลงลุ่มเยืองลงลุ่ม
คือบ่อวยไทยลงค่ะ
มันออกแต่กระป๋องเฮาบ่วะ ยังลงลุ่มก็เด้อทุกคนซอมันสิตกลงมา
ไม่ใช่จะแบบไป
มันคือบึ้นๆอยู่ซะ ก้มลงก้มลงเห็นบ่
มันวุ่นแล้วมันลงมาแต่กูมาก
แม่แม่เอาไว้อันนี้ก็สิออก เห็นบ่แมงขนุนถึงจะ
ตัวหน่อยสิ
มันใช่เบิด
คุณแย่กอกลูกได้จังโต
เห็นบ่ เอาเบิดพอเอียงกะ นี่ตะกะแตน เด้ บางงาก็อยู่ต่ำๆ พี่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  อันนี้ชิแมงขนุนหมุน มันจะสีหมุน นี่ เห็นแต่ก้นมัน ฮ่าฮ่าต้นกระบอกใบแก้มมันยังอยู่เซ เต็มเบิดทีบอันนี้ มาสี่ห้าหกคน สองสี่ห้าหกเจ็ดคน
เล่นสุดได้สามสิบตัว
สามสี่โอ้ยขวดหัวแม่นะ
โอ้ นี่รถมันฉันโตนี่แล้ว
แข่งเลยไอ้หมูก็ลอยอยู่ที่เหลือค่ะ
เพิ่นผู้เดียวได้สามสิบตัวแล้ว
ยังได้เก้าสิบห้าโตตอนนี้
เพิ่งบ่ได้
ปีแล้วพี่จ๋า
ผูกตั้งแต่สามปีที่แล้วยังเอามาเว้าอีก
ใช่เลยเอาได้หลาย
โอ้
อยากได้ร้อยนึง
ปาโถ นับมือมันดับ คันกลางเว้นน่ะมันสิอยู่ดินเนาะกลางเว้นน่ะมาหาขุดเอารถพี่น้องมันสิมีรูอยู่ ตามเงาไม้น้อยๆฮะแต่กลางคืนน่ะมันสิคือออกขึ้นมา หากินใบไม้ เฮาก็เลยไปเยื้อง ก็บ่ได้เมื่อยขุดเนาะ คันไผบ่อยากเยื้องกลับไปหาขุด
โอ้กำลังสิฮอดหัวบักแอะเนี่ย
ยามกลางเว้น นี่อันม่วนๆนี่ นี่ก็เป็นขนุนด้วยจ้า อุ้ย นี่ มันตกพื้นเมื่อกี้ฮันเดทุกคน นี่นี่นี่ ตะกะแตนก็เห็นโคมกันบ่ไกลหลายโคมเนาะ ทางตะกี้น่ะบ่ได้เก็บ พอไปพอมาแล้วก็เก็บเห็นบ่
ฮอดเตียงบักคนหรือว่าจ้อย
ต้นเปื่อยใช่แมงขนุนหม่นต้นเต้าขนุนแดงพี่น้องมันอยู่ต่างกันได้แต่ละต้นนะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส่องกระบังอีแม่ละ อยากอวยแล้วได้เฮานะ
อืมนี่ลงแจกให้หน้าบักแอะบ่ไหนตกอ่ะ
แล้วก็จังเมื่อ
ตกเก้านะหาแล้วกันนี้
เมื่อพร้อมกันบ่
แกแล้วแม่ขนุนดับนะวันนั้น นี่น่าเชื่อ
ผมสีดำเนี่ยตกแล้วตัวหนึ่งเอาเอาตัวนี้ไปเนี่ยติ
แม่มันตกลงบนใหญ่บอกนะขอรออย่างนี้ ยังใช้ปอก เอา งูน้อยวะนะงูน้อยวันวันงูน้อยในตีนนี่
โอ้
โอ้ย ข้ามกลับมาโลด <laughs> มาเจ้าห้องเลยติ นี่แน่ แย่น้ำตก
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบ่โฟกัส เดทุกคนของอีเมลได้ซ้ำนั้นแหละ นี่ของเฮาจะจับไปดู เด เบิ่งเบิ่งเอามือออกเอามือออก โอเคแบบนั้นแหละเย่เย่ อันนั้นของซอนน่ะได้ทั้งหน่อยทั้งใหญ่เด้อใส่ขวดอันนั้นอืมแจ้งคักกะลี ปะของคนอื่นหาจะได้ซ้ำใดก็ยังบ่ฮู้
โอ้ยสองใครเหลือ
โอ้
เออ จะใส่ธง
คันยามมันออกก็ซอกเลย ของเฮาบ่ได้มีฝาปิด ใกล้สิพากันเลาะเมื่อแล้วเด้อ ถ้ามันบ่ลงก็พูดแล้วแม่ เมื่อจังเอามีดปาดขวด
โอ้ยลงยากอ่ะ
โอเคทุกคน
ตัวใหญ่อันแหง
คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม
โอ้ยมันนี่ประมาณจะคืน
แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าจ้า
สบายดีจ้า เมื่อคืน
นี่ ใส่ขวดเลย บางคนก็ใส่ของมันมีตัวใหญ่ตัวน้อย